สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่ดูเหมือนง่าย แต่จริงๆ แล้วเป็นตัวกำหนดความสำเร็จหรือความพังของทีมได้เลย นั่นคือการสื่อสารที่ชัดเจน ทำไมการสื่อสารถึงสำคัญ เพราะต่อให้คุณมีทีมเก่งแค่ไหน ถ้าพูดกันไม่เข้าใจ ทำงานไม่ตรงกัน สุดท้ายงานก็พัง ทีมก็เหนื่อย หัวหน้าก็เครียด แล้วบรรยากาศในองค์กรก็แย่ลงเรื่อยๆ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสร้างสะพานของความเข้าใจในทีม ซึ่งสะพานนั้นชื่อว่าการสื่อสารที่ชัดเจน ตอนที่ หนึ่ง ทำไมการสื่อสารที่ชัดเจนถึงเป็นเรื่องใหญ่ ลองนึกภาพง่ายๆครับ ภาพตัวอย่างที่ หนึ่ง การสื่อสารคลาดเคลื่อนเล็กๆ แต่ผลลัพธ์ใหญ่ หัวหน้าบอกลูกทีมว่า ขอรายงานด่วนภายในวันนี้นะ ลูกทีมคิดว่า วันนี้เท่ากับก่อนเลิกงาน หัวหน้าคิดว่าวันนี้เท่ากับภายในหนึ่งชั่วโมง สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น ลูกทีมส่งตอนเย็น หัวหน้าหงุดหงิด หัวหน้าว่าไม่เร่ง ลูกทีมงงว่าผิดอะไร นี่คือความเสียหายที่มาจากความคลุมเครือ ภาพตัวอย่างที่สองไม่ได้ถามเข้าใจผิด หัวหน้าบอกว่าออกแบบให้เรียบง่ายนะ แต่ไม่เคยนิยามคำว่าเรียบง่าย ลูกทีมทำแบบเรียบจริงๆ โล่งๆ ไม่มีอะไร หัวหน้าเห็นบอกว่ามันดูง่ายเกินไป คำว่าเรียบง่ายของหัวหน้าคือ มีความหรู ดูแพงแต่ไม่เยอะเกินไป คำว่าเรียบง่ายของลูกทีมคือ น้อยที่สุดคือดีที่สุด นี่แหละครับ ช่องว่างของความเข้าใจที่เกิดจากการสื่อสารไม่ชัด ตอนที่ สอง หลักการสื่อสารให้ชัดเจนจนทีมเข้าใจตรงกัน หนึ่ง. พูดให้ครบ what why how when เวลาเราสื่อสารอะไร ควรตอบคำถาม สี่ ข้อนี้ให้ได้เสมอ what งานคืออะไร why ทำเพื่ออะไร สำคัญยังไง how วิธีที่อยากได้หรือแนวทาง when เส้นตายจริงๆ คือเมื่อไหร่ ตัวอย่างจริง หัวหน้าช่วยทำสไลด์สรุปยอดขายไตรมาสหนึ่งภายในพรุ่งนี้ก่อน สิบเอ็ด โมงนะ เพื่อใช้ประชุมกับผู้บริหาร เน้นให้เห็นภาพเทรนด์ขึ้นลงชัดๆ และอยากได้โทนสีตามคู่มือแบรนด์บริษัท ครบทุกมุม เข้าใจตรงกัน ไม่ต้องเดา สอง. ไม่ใช่แค่พูด แต่ต้องตรวจสอบความเข้าใจ คำยอดฮิตที่ทำให้ทุกอย่างพังคือ อ๋อ เข้าใจครับ ได้ค่ะ แต่จริงๆ แล้วอาจไม่เข้าใจเลยก็ได้ วิธีแก้ ใช้ประโยคง่ายๆ เช่น โอเค งั้นสรุปสิ่งที่เข้าใจให้ฟังหน่อยครับ หรือฉันขอสรุปสิ่งที่ต้องทำให้ว่าตรงกับที่คุณเข้าใจไหม ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาที แต่มูลค่ามหาศาล ห้า. พูดแต่เนื้อไม่ใส่ความรู้สึกส่วนตัว บางทีหัวหน้าตั้งใจอธิบายงาน แต่ใส่น้ำเสียงหงุดหงิด ลูกทีมเลยรับเป็นอารมณ์ แทนที่จะรับข้อมูล ตัวอย่าง หัวหน้าแบบอารมณ์ เอางานนี้ไปทำ เดี๋ยวก็เข้าใจเองแหละ ทำง่ายจะตาย ลูกทีมกดดัน ไม่กล้าถาม ไม่เข้าใจจริง หัวหน้าแบบมืออาชีพ งานนี้อาจดูเยอะ แต่เดี๋ยวผมอธิบายให้ทีละขั้นนะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามได้ทันทีเลย ข้อมูลเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์ต่างกันฟ้ากับเหว ห้า. การสื่อสารที่ดีคือใช้ภาษาที่ทีมเข้าใจ ไม่ใช่ภาษาที่ตัวเองคุ้น หัวหน้าบางคนใช้ศัพท์เทคนิค ลูกทีมบางคนเพิ่งเริ่มงาน ฟังแล้วงง กลัวถาม สุดท้ายทำผิด ตัวอย่าง หัวหน้าพูดว่า ขอ ยู เอ็กซ์ แบบ High Fidelity Interactive Prototype ลูกทีมคิดในใจ ผมทำภาพนิ่งใน PowerPoint เป็นพอไหมครับ หัวหน้าที่เก่งจะอธิบายแบบที่ทีมเข้าใจ เช่น ทำตัวอย่างหน้าจอที่ใช้งานได้เหมือนจริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้คลิกไปหน้าต่อไปได้ นี่คือศิลปะของผู้นำที่สื่อสารเป็น ห้า. เอกสารประกอบคืออาวุธลับ พูดอย่างเดียวมนุษย์จะลืม แต่ถ้ามี list มีภาพประกอบ มีไฟล์ตัวอย่าง ความเข้าใจจะเพิ่มหลายเท่า ตัวอย่าง หัวหน้า งานนี้ต้องตามฟอร์มนี้นะ ผมส่งตัวอย่างให้ในกลุ่มแล้ว มี สาม หน้าลองเปิดดูเลย ทีมไม่ต้องเดา ไม่ต้องคิดเอง ทำได้ตรงเป๊ะ ตอนที่ สาม สาม ตัวทำลายการสื่อสารในทีม หนึ่ง. คิดว่าไม่น่าจะต้องบอกละเอียดหรอก นี่คือความคิดที่จะทำให้ทีมล้ม เพราะคนแต่ละคนตีความต่างกันเสมอ ในงานละเอียดดีกว่าคาดเดา สอง. คิดแทนกันเอง ลูกทีมคิดว่าหัวหน้าคงอยากได้แบบนี้แหละ หัวหน้าคิดว่าเขาคงรู้แล้วว่าจะทำยังไง ผลคือต่างคนต่างเดา แล้วก็ผิดทั้งคู่ สาม. กลัวถาม กลัวดูไม่เก่ง หลายคนคิดว่าถ้าถามมากเท่ากับไม่เก่ง แต่ความจริงคือ คนไม่ถามผิดงานบ่อยที่สุด หัวหน้าที่ดีต้องสร้างบรรยากาศที่ถามได้โดยไม่รู้สึกผิด ตอนที่ สี่ วิธีสื่อสารให้ชัดแบบใช้ได้จริงในชีวิตการทำงาน ต่อไปนี้คือสูตร ห้า ขั้นตอนที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์ ขั้นที่ หนึ่ง เตรียมก่อนพูด ถามตัวเองว่าจะให้เขาทำอะไร ต้องการผลลัพธ์แบบไหน มีตัวอย่างไหม เส้นตายคือเมื่อไหร่ ถ้าตอบไม่ได้ยังไม่ควรสั่งงาน ขั้นที่ สอง พูดให้สั้น ชัด ตรงประเด็น ไม่ใช่พูดยาวคือดี แต่พูดตรงคือดีที่สุด ขั้นที่ สาม เช็คความเข้าใจทันที ให้สรุปกลับหรือหัวหน้าสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง ขั้นที่ สี่ ส่งเอกสารประกอบเสมอ list งาน ตัวอย่าง ไฟล์ ช่วยลดการผิดพลาด แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ขั้นที่ ห้า ติดตามผลแบบให้ความช่วยเหลือไม่ใช่จิก อย่าคอยตามว่างานถึงไหนแล้ว เสร็จหรือยัง แต่ถามว่ามีอะไรติดขัดไหม ต้องการให้ช่วยตรงไหนบ้างไหมทำให้ทีมรู้สึกว่าเราสื่อสารเพื่อให้งานสำเร็จ ไม่ใช่เพื่อจับผิด ตอนที่ ห้า การสื่อสารที่ดีทำให้ทีมไปได้ไกลขึ้นอย่างไร หนึ่ง. ทีมทำงานเร็วขึ้น ไม่มีการเดา ไม่มีการแก้งาน สาม รอบ สี่ รอบ เวลาที่เคยเสียไปกับความผิดพลาดหายหมด สอง. บรรยากาศดีขึ้น เพราะทุกคนเข้าใจกันจริง ไม่ใช่สะสมอารมณ์ ทีมมีความสุขมากขึ้นจริง ๆ สาม. ความไว้วางใจเพิ่มขึ้น หัวหน้าเชื่อใจทีม ทีมเชื่อใจหัวหน้า และนี่คือหัวใจขององค์กรที่แข็งแรง